นี่จ้า มุ่งหน้าไปสายใต้นะจ๊ะ ทางรถไฟความเร็วสูง ทุกคน รถไฟยกระดับยุคลุงตู่ ทายมาสิทุกคนเรากำลังไปไหนกัน นี่จ้าเรากำลังจะลงดินแล้วนะจ๊ะทุกคน เราอยู่ระดับสูงมายาวเลย จะลงดินตรงแถวตลิ่งชันจ้ะทุกคน นี่เราลงดินแล้วนะฮะเมื่อกี้เรากำลังเหาะเหินเดินอากาศจ้ะทุกคน นี่ นะฮะลงดินแล้วจ้ะทุกคน ปกติเราจะไปเส้นนู้นตลอดไงไม่เหาะเหินเดินอากาศจากกลางบางซื่อ ตอนนี้เราเหาะเดินอยู่บนอากาศแล้วก็มาลงดินตรงแถวตลิ่งชันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะผ่านเส้นทาง ราชบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์ชุมพรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะเก็บเส้นทางสวยๆมาฝากนะจ๊ะ บางบำรุค่ะทุกคน บางบำรุใช้เวลาแค่10 นาทีนะครับทุกคน จากสถานีกลางบางซื่อลอยเหาะอากาศมายกระดับมาแล้วก็มาลงใต้ดินที่บางบำรุใช้เวลาแค่10 นาทีเต็มๆนะจ๊ะ